สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarii Nashi นะคะ ในที่สุดเราก็ได้สักแล้วจ้าทุกคนอ่ะล้อเล่น เพราะว่าอันนี้มันคือรอยสักชั่วคราวนะคะ ก็ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะทุกคน แต่ว่ามันเป็นการที่วันหนึ่งเราแบบถ่าย Facebook อยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอ ad ตัวหนึ่งเด้งมา มันคือ มันเป็นรอยสักชั่วคราวของเว็บไซต์ Inkbox นะคะ ซึ่งเรารู้สึกแบบเฮ้ยแกมันโดนใจเรามาก เพราะว่าเราเป็นคนที่อยากสักตั้งแต่ม.6 อ่ะ แล้วแบบไม่มีโอกาสได้สักสักที เพราะว่ามีงานที่มันต้องใช้ผิวค่อนข้างเยอะ ซึ่งในเว็บ Inkbox นะคะ ก็จะเป็นแบบเว็บสำหรับขายรอยสักชั่วคราวโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะมีทั้งหมดที่เราเห็นนะจะมีทั้งหมด 3 แบบ ก็คือแบบแรกจะเป็นแบบสำเร็จรูป ก็คือมีลายมาให้เลือก มีแบบขนาด sizing อะไรมาพร้อมแปะเลย แล้วก็แบบที่ 2 คือแบบ custom ก็คือเราสามารถออกแบบลายได้เอง อัปโหลดลงไป แล้วก็เขาก็จะปริ้นแล้วก็ส่งมาให้เรานะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 นะคะ จะเป็นหมึกแบบ freehand ค่ะ ก็คือ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะนำมาวาดบนผิวหนังโดยตรงเลยค่ะ ก็ใครที่อยากจะลองสักหรือว่าอยากจะลอง paint บนผิวหนังก็ลองเลือกหมึกแบบ freehand ได้นะคะ แล้วก็ใครหลายๆคนก็อาจจะเกิดคำถามว่าเอ๊ะแล้วรอยสักชั่วคราวมันเหมาะกับใครบ้างใช่ไหมคือสำหรับเรานะเราก็ list ได้มาหลายข้อเหมือนกันก็คือมันเหมาะสำหรับคนที่แบบเอ้ยอยากจะลองสักแต่ก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองซื้อมาแปะดูดีกว่าว่าแบบเราจะชอบจริงๆไหมหรือว่าคนที่มีผิวหนังบอบบางนะคะไม่สามารถสักจริงได้หรือแม้กระทั่งนักแสดงที่แบบเอ้ยเขาไม่ได้สักแต่ว่าบทตัวละครตัวเนี้ยมันต้องแบบสักจัดๆเลยอะไรเงี้ยรวมถึงปัจจัยทางการแพทย์นะคะที่รอยสักจริงเนี่ยมันอาจจะไปรบกวนเครื่อง MRI อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอยสักชั่วคราวก็จะตอบโจทย์เนาะ ส่วนอันนี้เป็นลายสักของเรานะทุกคนคือเราเลือกแบบ custom เนาะก็คือออกแบบไฟล์ใน Photoshop นะคะแล้วก็อัปโหลดลงไปในเว็บก็เรามีทั้งหมด2จุดก็คือมีตรงแขนแล้วก็ตรงไหปลาร้าก็เราชอบตรงในเว็บไซต์เขาว่าทุกคนมันจะมี เราสามารถเลือกอัปโหลดลงไปใช่ไหมเลือกขนาดแล้วก็มันจะมีแบบเหมือนเป็นภาพ mock up อะภาพ mock up ที่แบบว่า preview ให้ดูเลยว่ารอยสักของเราอะเวลามันอยู่ตรงไหปลาร้าเวลามันอยู่ตรงแขนเวลามันอยู่ตรงขาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบขนาดเท่าไหนมันทำให้เราสามารถแบบกะตำแหน่งได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตอนที่เราทำไฟล์ครั้งแรกเนาะคือเราก็กังวลเหมือนกันว่าไอ้ลายสักที่เราทำอะขนาดมันโอเคแล้วหรือเปล่ามันใหญ่ไปไหมมันเล็กไปไหมก็พอของมาส่งเรารู้สึกว่ามันขนาดพอดีแบบที่เราแบบต้องการไว้เลยค่ะก็คือดีงามมาก ก็แพ็กเกจจิ้งจะเป็นแบบนี้นะคะ เราซื้อมาทั้งหมด 4 อันก็ตกอันละ โอ้64 ดอล
ประมาณ 64 ดอลทั้งหมดก็ 2,000 กว่าบาท ซื้อมา 4 ลายก็ตกลายละประมาณ
500 กว่าบาทก็โอ้ก็แพงอยู่นะ ก็คือราคานี้เราสามารถสักจริงได้เลยสำหรับเรานะเรามองว่าทั้งรอยสักจริง แล้วก็อันที่เป็นรอยสักชั่วคราวมันก็จะมีข้อดีแตกต่างกันไปยังไงก็เพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูเนาะ ให้ดูแพ็กเกจก่อน แพ็กเกจก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดู ก็จะมีอันที่เรียกว่า เหมือนเป็นแบบทิชชู่เปียกอะเป็น primer นะคะ แล้วก็มีรอยสักของเราอยู่ข้างใน มีคู่มืออะไรอย่างเงี้ยให้ด้วย เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะ อันนี้เป็นรอยสักที่แขนเรานะคะ ก็จะซีลพลาสติกมาแบบนี้เลย ส่วนอันนี้เป็นอีกลายหนึ่งชึบ แบบนี้จ้า เห็นไหม โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น primer เอาไว้เช็ดผิวเนาะ เพื่อให้แบบรอยสักมันติดผิวมากขึ้นอะไรแบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นคู่มือ ชึบ มีคู่มือให้นะคะ แล้วก็มีจริงๆในเว็บไซต์ในโซเชียลมีเดียเขาก็มีเป็นวิดีโอให้ดูเลยสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ แล้วก็วิธีการใช้งานนะทุกคนมันง่ายมาก ก็คือว่าเราจะใช้ตัวนี้ ตัวแบบทิชชู่เปียกก่อนเลย ก็คือทำความสะอาดผิวของเราก่อน ก็คือเช็ดบริเวณ ที่เราจะติดรอยสักนะ แล้วก็พอเราเช็ดเสร็จเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 30 วิจนไอ้ที่มันเปียกๆเนี่ยมันแห้งซึมไปกับผิวนะคะ ก็แปลว่าผิวของเราพร้อมแปะรอยสักชั่วคราวแล้วค่ะ step ที่2นะคะ เราก็จะใช้รอยสักชั่วคราวของเราเนี่ยแหละค่ะ แปะลงไปบนผิวเนาะ ก็ ตัวสติกเกอร์เนี่ยเขามีเขียนไว้แล้วว่ามันต้องลอกด้านไหนออก สิ่งที่เพื่อนๆต้องระวังนะคะ ก็คือการแปะกับหัวหรืออะไรเงี้ย บางทีเราแปะไอ้ตรงเนี้ยแล้วเราลังเลว่าเฮ้ยมันถูกด้านหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เช็คดีๆนะคะ สมมุติถ้าเพื่อนๆแปะผิดเนี่ยมันจะไม่ซึมทันทีนะ มันต้องรอสักพักก่อน เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสได้แก้ตัว ถ้าแปะผิดด้านนะ ก็รีบดึงออกมาแล้วก็หันด้านที่ถูกต้องนะคะ หลังจากที่เราแบบแปะรอยสักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ 60 นาทีนะคะ แล้วก็อันนี้คือบทเรียนจากเราเลยว่าห้ามแปะทิ้งไว้หลังจากนั้นก็ไปนอน เพราะอะไรรู้ไหมรอยสักเบี้ยว เนี่ยถ้าทุกคนเห็นตั้งแต่เปิดคลิปมาเนี่ยจะเห็นว่าไอ้รอยสักตรงแขนของเราอ่ะมันเบี้ยวทุกคน เพราะว่าเราแปะก่อนนอนแล้วก็ไปนอนใช่ไหม เพราะว่ากะแบบตื่นมาแล้วทำคอนเทนต์เลยสวยๆอะไรเงี้ย สรุปคือตอนนอนแบบนอนตะแคงอ่ะ แล้วก็แขนมันก็ยืด ตื่นมารอยสักก็เลยยืดด้วยอ่ะทุกคน ถ้าเป็นรอยสักจริงนี่ร้องไห้แล้วว่าแบบมันเบี้ยวอ่ะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ว่าตอนที่เราแปะรอยสักเนี่ยควรแปะตอนที่เรายังฟื้นอยู่นะคะ ยังแบบเป็นตอนกลางวันอะไรเงี้ย ใส่เสื้อผ้าที่แบบมันเปิดผิวแปะลงไปทิ้งไว้ 60 นาทีใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นอ่ะพอมันผ่าน 60 นาทีปั๊บ เราก็ลอกตัวไอ้สติกเกอร์เนี่ยออก พอออกแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบลายแบบฟ้าๆอยู่เป็นลายแบบเหมือนเป็นน้ำหมึกอะอยู่ที่ผิว มันจะยังไม่เข้มนะ คือแปะไปมันจะยังไม่เป็นสีดำ มันต้องรอทิ้งไว้ประมาณ 24 ถึง 48 ชั่วโมง ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะแปะแล้วแบบเอ้ยสวยเลยไปเที่ยวไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย ก็อยากจะให้เผื่อเวลาสักประมาณ 2 วัน เพราะว่าวันเดียวสีมันยังแบบไม่ค่อยเข้มมันทุกคนมันจะยังแบบฟ้าๆอยู่เนาะสำหรับเราที่ลองใช้มานะคะ มันจะเข้มเต็มที่ประมาณ 48 ชั่วโมงค่ะ ก็คือเข้าวันที่2เนาะมันจะแบบสวยเลยอะแบบมันเนียนเนาะมันสวยเด้อส่วนวิธีการดูแลนะคะ ทุกคนก็พยายามหลีกเลี่ยงการแบบสครับผิว หรือการอาบน้ำอุ่น หรือการไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะหลุดง่ายแล้วเวลามันหลุดอะมันไม่ได้หลุดแบบค่อยๆจางนะมันอาจจะแบบหลุดแบบเป็นเสี้ยวๆอะแล้วก็ค่อยๆหายไป โดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์ถึง2อาทิตย์ค่ะ ก็โอเคนะสำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยเบื่อลายนี้แล้วก็เปลี่ยนได้อะไรเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะพัฒนาไปเป็นรอยสักจริงเลยก็ได้เช่นเรา เอ๊ะยังไงดีนะ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะลองเทียบกับรอยสักจริงให้ดูนะคะทุกคน อันนี้เป็นแขนของเพื่อนเรานะคะ ก็จริงๆรอยสักชั่วคราวกับรอยสักจริงนี่มันค่อนข้างเอาจริงมันใกล้เคียงกันมากเลยนะสำหรับตัวที่เป็นรอยสักชั่วคราวนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวหมึกมันเนี่ยมันจะมีความแบบว่าติดเขียวติดฟ้าประมาณนึงก็คือไม่ดำสนิท แต่ว่านั่นแหละ ด้วยความที่ว่ามันไม่ดำสนิทอะเราก็เลยรู้สึกว่ามันมีความเป็นธรรมชาติเหมือนรอยสักจริงค่ะ โอเค จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโฟโต้ชูตเนาะก็คือถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนที่รอยสักมันจะหายไปก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรอยสักของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรอยสักชั่วคราวเนาะแต่เราก็เอ้ยมันมีความหมายลึกซึ้งสำหรับเราเหมือนกันนะเนี่ยคือลายที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะคะ คือมันเป็นลายที่เราแบบออกแบบอะในหัวในใจไว้ประมาณแบบโอ้ย 2-3 ปีแล้วอะก็คือตั้งมั่นไว้แล้วนะว่าเอ้ยอยากสักจริงอะไรเงี้ยก็เลยออกแบบลายทิ้งไว้ ก็อย่างลายอันนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นคือลายนี้มันเป็นโค้ดสีค่ะ คือถ้าลองเอาโค้ดตรงนี้ไปลองใส่ในโปรแกรมต่างๆนะคะ ที่มันแบบแสดงค่าสีอะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบ สีดำที่มันไม่มืดสนิทอะมันยังมีความหวังอะในความมืดในแบบสิ่งที่มันมืดที่สุดอะมันก็ยังมีแบบความสว่างหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าอันนี้เป็นแบบว่า Meaning สำหรับเราละกันที่เรารู้สึกว่าเราชอบโค้ดสีนี้อะที่แบบว่ามันดำแต่มันก็ไม่ดำที่สุดมืดแต่มันก็ไม่มืดที่สุด มันยังมีแบบความสว่างเล็กๆอยู่ข้างใน เราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่าโค้ดสีมันบอกได้ไงเฉียบ แล้วก็ส่วนฟอนต์นะคะ เราเลือกใช้ฟอนต์อังสนานิวค่ะ โอ้ยถ้าไปถามกราฟิกนะทุกคนก็จะแบบเฮ้ยอะไรอะฟอนต์อังสนานิวเขาไม่ใช้กันแล้ว ใช่เขาไม่ใช้กันแล้ว คือสำหรับเราอะฟอนต์อังสนานิวอะมันจะเป็นฟอนต์ที่แบบ เหมือนแบบคนเริ่มต้นเขาต้องหัดใช้ฟอนต์นี้อะแล้วเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ลองใช้ฟอนต์ basic อย่างฟอนต์อังสนานิวมาก่อน แล้วก็คือคำว่าอังสนาเนี่ยมันตรงกับชื่อจริงของเราก็คือเราชื่อจริงชื่ออังสนานะ แล้วก็เพื่อนๆสมัยเด็กก็จะแซวกันว่าแบบเอ้ยเป็นเจ้าของฟอนต์อังสนานิวป่ะเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะ แค่บังเอิญชื่อเหมือนกัน คือฟอนต์เนี่ยมันเหมือนจุดเริ่มต้นหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการแบบออกแบบในการใช้ typo ครั้งแรกกว่าที่จะได้จับกราฟิกจริงๆมาเป็นอาชีพ หรือว่าชื่อฟอนต์ที่มันบังเอิญเหมือนกันพอดีอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี meaning สำหรับเรานะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน แล้วก็ส่วนอีกลายหนึ่งที่แขนนะคะ ตรงนี้ก็คือว่ามันเป็นกรอบแบบ สี Pantone อะไรเงี้ยก็คือ การออกแบบมันก็ basic เหมือนกันนะ คือเขาก็จะมี standard ของ Pantone มาอยู่แล้วว่าแบบกรอบมันต้องประมาณนี้ใช่ไหมดีไซน์มันจะประมาณนี้ แต่ว่า สิ่งที่แตกต่างก็คือเราใช้โค้ดสีที่มันเป็นสีผิวเราจริงๆ แล้วก็เป็นชื่อเรานะคะ อันนี้เราอธิบายความหมายก่อนในการออกแบบก็คือว่าคือในตอนเด็กอะเราเป็นคนที่ไม่ชอบสีผิวของตัวเองเลย คือเราเชื่อว่าทุกคนกว่าจะโตมาได้มันต้องผ่านจุดที่แบบว่า จริงๆมันไม่ควรเป็นเรื่องปกติเลยนะ ก็คือการโดนล้อในโรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วเราเป็นคนที่ผิวขาว ขาวกว่าปกติในกลุ่มเพื่อนในตอนนั้น เราก็เลยโดนแบบโดนแซวโดนล้อเลียนโดนเรื่องผิวว่าแบบสีผิวบ่อยมากจนตอนเด็กคือเราหมดความมั่นใจแล้วก็ไปตากแดดนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นสาวผิวแทนแต่สรุปคือผิวไหม้จ้าใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีกว่าจะหาย ก็คือก็เข็ดเหมือนกันนะแล้วตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหรืออะไรอย่างงี้ด้วยวะสุดท้ายก็แค่แบบต้องดูแลผิวของเราให้ดีอะไรเงี้ยคือเรามองว่าคนเราเนี่ยแหละมีเสน่ห์ในทุกเฉดสีผิวไม่ว่าจะผิวขาวผิวเหลืองผิวแทนทุกคนคือสวยในแบบคุณสุดท้ายแล้วเราชอบแบบไหนเราเป็นแบบนั้นแค่นั้นก็คือพอแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยโอเคลายนี้มันต้องอยู่บนแขนเราก็คือเป็นลาย Pantone ที่เป็นโค้ดสีแล้วนะคะ แสดงถึงความที่แบบว่าเราชอบสีผิวของเราแล้วนะฉันเป็นสีผิวของฉันแบบนี้แล้วฉันก็รักมัน ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่แบบว่าเอ้ยไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวรอยสักชั่วคราวของเราในวันนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะมีส่วนช่วยให้เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าสนใจตัวรอยสักชั่วคราวอยู่ได้แบบข้อมูลเพิ่มเติมไปนะคะ คือสำหรับเราหลังจากที่ทำคลิปนี้คือแบบโอ้คุณพระอยากสักจริงมาก <laughs> แล้วก็ถ้าใครสนใจตัว Inkbox นะคะ สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ Inkbox หรือว่าโซเชียลมีเดียของเขาได้เลยค่ะสำหรับในไทยเราไม่แน่ใจว่ามีร้านอื่นที่ใกล้เคียงกันไหมหรือมีขายในไทยหรือเปล่า แต่ว่าเราซื้อที่เว็บไซต์ Inkbox โดยตรงนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกเนี่ยก็มารอชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย